ห้าสิบกระแส แอร์ Panasonic นะครับแอร์ Panasonic เปิดแล้วเสียงดังนะครับคอมเพรสเซอร์ดังนะครับ ดังเหมือนจะพังครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันนะครับน้ำมันคอมแอร์ แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ Panasonic ครับ อาการคือเปิดแล้วเสียงดังครับร้องครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันดูแล้วกันครับว่าจะรอดไหม คอมล็อกครับคอมแอร์คอมเพรสเซอร์ล็อกก็คือ คอมไม่ยอมสตาร์ทนะครับดังแก๊กแก๊กเป็นช่วงๆครับก็ ถ้าใครไม่รู้ก็ คงคงกลัวนะครับไม่กล้าเปิดครับเสียงดังขนาดนี้ก็กลัวมันระเบิดนะนะ หลังจากที่เรา ได้ทำการเช็คแล้วก็เดี๋ยวเรามา คอมแอร์มันล็อกนะครับเกิดจากอาการที่ว่าน่าจะใช้งานมานานแล้วก็ การสึกหรอของคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นอาจจะเสื่อมคุณภาพหรือน้ำมันอาจจะ น้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมน้ำยาเข้าไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์นะครับโดย ถอดเอ่อท่อคอยล์เย็นออกนะครับเป็นท่อเล็กกับท่อ ท่อ high ครับท่อใหญ่ ก็เดี๋ยวถอดออกตรง ตู้คอมเลยครับ ก็เดี๋ยวผมถอดเสร็จผมจะถอดถอดเอ่อไขสอนวาล์วนะครับ เอ่อเป็นวาล์ว service นะครับเพื่อจะให้ ดูดน้ำยาเข้าง่ายที่สุดครับโดยเสียบเกจเข้าไปแล้วก็อีกเกจท่อของคอยล์เย็นผมก็จะใช้ สายยางเพื่อจะทำการดูดนะครับ vacuum ดูด ใช้แรงแรงดูดนะครับ ดูด ดึงจากคอยล์ร้อนนะครับ ผ่านคอยเอ้ยผ่านคอมเพรสเซอร์ผ่านคอยล์ร้อนครับแล้วก็ดูดเข้าท่อ ท่อดูดอีกทีอ่าส่วนไอ้ท่อใหญ่ ที่ถอดจากคอยล์เย็นตัวนี้ครับผมก็ใช้จุกอุดนะครับเป็น ที่เราผลิตเองนะครับเป็นจุก จุกจุกอุดอย่างเงี้ย อุดไปแล้วครับอ่าเพื่อจะไม่ให้มีอากาศ ผ่านตรงนี้นะครับเพื่อจะให้ดูดตรงนี้โดยเฉพาะ อ่ะเดี๋ยวเราเราหลังเราติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการ เอ้ยอัด ดูดน้ำยาเดี๋ยวผมขอขันแน่นๆก่อน แป๊บนึงฮะ ขันแน่นๆนะฮะ อ่า แล้วก็ผ่านตัว เครื่องแว็กนะครับเครื่องทำสูญอากาศพอดีตัวนี้ผมก็ ประดิษฐ์เองครับโดยใช้คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็น หลังจากนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์เลยครับดูดน้ำยานะครับ น้ำมันคอมนะครับน้ำมันคอมไม่ใช่น้ำยานะ ผมจะขอเติมสักสองร้อยซีซีขึ้นไปนะครับประมาณสักสองร้อยซีซีก่อนนะ ตอนนี้ผมตวงได้แล้วหนึ่งร้อยซีซีนะครับโดยดูด syringe อ่าแล้วก็พอดีน้ำน้ำมันคอมหมดผมเลยซื้อน้ำมันคอม ของตัว อาร์ ยี่สิบสอง มาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปอีก สอง เอ้ย ร้อยซีซีนะครับจะให้มันครบสองร้อยซีซี ก็เดี๋ยวเปิดฝามาเลยฮะ ทำการตวงเลยครับ โอเคอ่าเห็นเขาเขียนว่าร้อยซีซีนะตรงนี้ แล้วก็เทใส่ เดี๋ยวเราจะขอเติมสักสองร้อยซีซีก่อนนะครับน้ำมันคอมว่า คอมเพรสเซอร์ของ Panasonic มันจะสตาร์ททำงานไหวไหม อ่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างใน คอมเพรสเซอร์ตัวนี้น้ำมันขาดน้อยขนาดไหน ก็ขอเติมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วครับก็ทำการต่อสายยางให้เรียบร้อยนะครับ สายเกจสายอะไรเพื่อจะทำการ ทำศูนย์อากาศนะครับเหมือนคล้ายๆไว้ครับแต่เรา ใช้ตัว ตัวนี้ดูด เติมน้ำมันคอมนะครับเสียบปลั๊กเลยครับ โอเคตอนนี้เริ่มดูดแล้วครับ เริ่มดูดจาก คอย ร้อน ผ่าน คอม ผ่านคอมเพรสเซอร์นะครับอ่ามันก็จะดูดสายตัวนี้เข้าไป อ่าเริ่มดูดแล้วครับนี่ครับมีเสียงดูดครับอ่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันคอมเลยครับโดยผ่าน อ่าตัวนี้แล้วก็ให้มันดูดเข้าไปเลย อ่าทำการจุ่มเลยครับ จุ่มไปเลย สังเกตนะครับน้ำมันคอมจะลดลงครับเห็นไหมฮะ ค่อยๆลดไป ต้องทดสอบดูนะครับถ้าผ่านก็โอเค วิธีนี้เป็นการเติมน้ำมันคอมแบบ ใช้ตัว ตัวดูดครับตัวแวคคัม แต่ถ้าอยากให้เติมให้เข้าง่ายสุดก็คือต้องผ่าครับเปิด เปิดคอมนะครับคอมเพรสเซอร์ อ่าดูดจะหมดแล้วครับเนี่ย อ่า โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ทำการ เติมน้ำมันคอมเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวผมรอให้ มันดูดเข้าสู่ระบบนะครับเพื่อจะให้ไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์ด้านในครับ ถ้าเราไม่ใช้วิธีดูดแบบนี้เราก็ต้องอ่า เปิดฝานะครับเปิดฝาแล้วก็ตัด ท่อคอมนะครับเพื่อจะเติมตรงหัวหัวหัวคอมเลยแต่ตรงนั้นมันก็จะเสียเวลานะครับพอเราตัดเสร็จเราก็ต้องมาเชื่อมต่ออีก ทำให้เสียเวลา ก็ใช้วิธีเติมแบบนี้แล้วกันตอนนี้ ระบบเริ่มดูดน้ำมันคอมเข้าผ่านคอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวรอสักพักครับผมขอทำการให้ น้ำมันคอมผ่านไหลเวียน สู่ระบบคอมเพรสเซอร์นะครับเพื่อจะทำการหล่อลื่นเพื่อจะให้คอมเพรสเซอร์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็คล้ายๆกับเครื่องยนต์ทั่วไปครับถ้าน้ำมันเครื่องบกพร่องหรือขาดก็จะทำให้การ อุปกรณ์เครื่องยนต์ก็ไม่ติดอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยว ทิ้งไว้สักพักครับเดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบแล้วก็ลองสตาร์ทคอมดูว่าคอมมันจะทำงานไหมโอเคนะ ครับหลังสักพักที่ผมได้เติมน้ำมันคอมเข้าสู่ระบบ คอมเพรสเซอร์นะครับก็ลองสตาร์ท คอมเพรสเซอร์ดูปรากฏว่า แอร์ Panasonic ไม่ร้องนะครับก็คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานเราก็ ติดตั้งระบบเหมือนเดิมครับก็คือ ใส่ท่อไอ ที่เราถอดออกเมื่อกี้เราถอดท่อ ฝั่งของคอยล์เย็นออกครับเป็นท่อเล็กอ่าแล้วก็ท่อใหญ่ อ่าแล้วก็ใส่ เข้าไว้ที่เดิมนะครับเข้าไว้ที่เดิมแล้วก็ไอ ไขสอน อ่าตัว service valve นี่เราก็ใส่สอนเข้าไปนะครับเพื่อจะทำการ เติมน้ำยาเอ่อน้ำยาคอมอ่าน้ำยาแอร์ครับ อ่าหลังจากนั้นให้ทำการ vac นะครับทำสูญอากาศนะครับอ่าสูญอากาศดูดอากาศสูญอากาศให้ให้ข้างในเป็นสูญอากาศนะครับแล้วก็จะได้เติมน้ำยาตอนนี้ผมได้ทำการ แวคคัมทำศูนย์ศูนย์อากาศของแอร์แล้วครับ ก็ ทำทิ้งไว้สักพักผมก็กดเกจไว้นะครับ มันจะดูดลงมานะครับ ดูดข้างใน ตอนนี้ติดลบนะครับ ประมาณลบหนึ่งหรือ ลบสามสิบครับ สักพักนะครับ ผมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาที ปรากฏว่า ไม่รั่วนะครับ ถ้ารั่วป่านนี้เข็มคงดีดขึ้นนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องอ ใช้ ซันไลท์นะครับ ซันไลท์ ซันไลท์ที่ เป็นฟองครับ ซันไลท์เอาไปจุ่มดูครับ ตรงที่เราถอดเมื่อกี้เราไปถอดใช่ไหม อ่าเราไปถอดข้อต่อช่วงระหว่าง คอยเย็นครับ ตรงหัวน็อตเนี่ย จุ่มดูเลยครับ อ่า จุ่มให้มันเป็นฟองแล้วก็ดูว่ามันมีการ รั่วไหม ถ้ารั่วมันจะมีน้ำปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดขึ้นมานะครับอ่า โอเค แล้วก็ทิ้งไว้ดูดูสักพักครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่า อ่าปรากฏว่าผมทิ้งไว้สักพักก็ไม่รั่วนะครับ ตัวนี้นะครับจุกที่ผมทำเองครับ ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมละ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการประกอบแล้วก็ เติมน้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ ไม่น่าจะรั่วแล้วนะ เพราะว่าผมทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีก็เข็มก็ยังไม่กระดิก โอเค เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันเลยครับอืม ใส่ถุงมือแป๊บนึงครับ ตัวนี้เป็นน้ำยา อาร์ ยี่สิบสอง ครับ เป็นของเครื่องของ Panasonic ครับ รุ่นนี้ก็จะมีอาการที่แบบ คอมเสียงดังครับ ร้องก็มีปัญหากันเยอะครับ ถ้าใครซ่อมไม่ตรงจุดหรือซ่อมไม่เป็นก็ ตีเสียนะครับ ทิ้ง บางคนก็บอกว่าคอมน็อกคอมพัง จริงมันล็อกอะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยานะครับ ปล่อยวาล์ว ปล่อยน้ำยาออกเลย ปึ๊บ อ่ะ โอเค เติมแล้วอ่ะก่อนที่จะเติมน้ำยาก็ ไล่หน่อยนะ ไล่อากาศหน่อย อากาศที่มันหลงเหลืออยู่ในสายก็ไล่ไปเลย โอเค อ่า อ่าไล่ทั้งสองฝั่งไปเลย ตรงนี้ด้วย อ่ะแล้วก็ปล่อยเกจไปครับเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบก่อนค่อยไปสตาร์ทคอมนะครับ โอเคแล้วก็ไล่อากาศสักหน่อย โอเค หมุนแน่นๆ อ่ะเดี๋ยวผมจะเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบคอมเพรสเซอร์แล้วครับค่อยๆปล่อยไป อ่าเติมเข้าไปเลยครับจนกว่ามันจะไม่เข้าละ เดี๋ยวค่อยไปสตาร์ทคอมช่วยดูดอีกทีนะฮะ ขอคว่ำถังก่อน ไม่ต้องทำตามผมก็ได้ครับผมชอบคว่ำถังเพื่อจะให้น้ำยาเพราะน้ำยามันไม่เต็มถังครับผมจะให้น้ำยามันอยู่ตรงหัวจุกอ่ามันจะได้ลงน้ำยาจะได้ลงเต็มที่ ก็ปล่อยน้ำยาเข้าไป ตอนนี้ระบบน้ำยาเริ่มเข้าสู่คอมเพรสเซอร์แล้วครับ ดูดเข้าไปละ ขึ้นจะเกือบร้อยห้าสิบเอ่อได้ร้อยนึงละปล่อยเข้าไปอีก โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องใช้ เติมน้ำยาเราก็ต้องใช้วัดกระแสไฟด้วยครับเพราะว่า แอร์บ้านเราจะใช้กระแสไฟ เดี๋ยวไปดูสเปคของคอมรุ่นนี้ครับกินกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้เหรอครับสเปคของมันจะอยู่ด้านข้างนี่ครับ ก็จะเขียนบอกว่ากำลังไฟโวลต์สองร้อยยี่สิบโวลต์ นี่ครับกระแสไฟอยู่ที่ห้า ห้าแอมป์นะครับ ห้าจุดศูนย์ แอมป์ ส่วนน้ำยาก็จะเขียนบอกว่าชนิดน้ำยาทำสารหล่อสารความเย็นก็เป็น อาร์ ยี่สิบสอง โอเคเรารู้สเปคแล้วว่ามันอยู่ที่ห้าแอมป์ เราก็ปรับไปค่าของอยู่ที่ประมาณสองแอมป์ไม่ถึงเนาะเราก็ไปยี่สิบแอมป์ สิบแอมป์แล้วก็คล้องสายไปครับคล้องสายเดียวฮะ โอเคอ่ะคล้องไว้ อ่า อ่ะ คล้องไว้เดี๋ยวเราไปสตาร์ทคอมเลยครับ เปิดแอร์เลย อืม อืม อ่า ดูนะครับแอร์จะทำงานไหม ต้องรอสักพักนะฮะ ชื่อชื่อ อ่ะตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับ เอ่อแอร์ทำงานแล้วอ่ามันก็จะดูดน้ำยานะครับเข้าไปแล้วครับลงมาแล้ว กระแสแอมป์ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ สามจุดเจ็ด นะครับมันรับได้ห้า ห้าแอมป์ครับเติมเข้าไปอีกครับปล่อยน้ำยาเข้าไปเลยครับ อ่าค่อยๆปล่อยนะครับเพื่อจะให้การไหลเวียนดูดเข้าดูดออก อ่าให้ balance กัน อ่าขึ้นมาสามจุด อ่า สามจุดห้าแล้วอ่าปล่อยไปเรื่อยๆค่อยๆปล่อยใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้แอร์ Panasonic กลับมาทำงานปกติ ก่อนหน้านี้เปิดไม่ได้ครับร้องครับร้องดังมากเลยครับได้ยินถึง สามสี่ บ้านเลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาปรับอุณหภูมิกันดีกว่า เอ่อไปตรงที่ คูอ่าที่คูโหมดคู อ่ายี่สิบเจ็ดองศาแล้ว ปรับไปสักยี่สิบห้า เอา เอามันดับ อ้าวดับ กดปิดเฉยเลยแป๊บนึง กดโดนปุ่มปิด เอาใหม่เอาใหม่